Shardpunk: Verminfall Shardpunk: Verminfall เป็นเกมแนว Turn-Based Tactics ในโลกของ Steampunk ที่เมืองหลวงของเราถูกลุกลานและยึดครองด้วยเหล่าหนู ผู้เล่นจะได้ควบคุมกลุ่มตัวละครเพื่อที่จะเอาตัวรอด และทำภารกิจที่เป็นความหวังสุดท้ายในการจัดการไอ้พวกหนูเหล่านี้ โดยเกมจะมีกลิ่นอายของ XCOM ผสมกับ Darkest Dungeon ตามที่ผู้พัฒนาได้กล่าวไว้ ซึ่งพอได้เล่นจริง มันก็รู้สึกเน้นหนักไปทาง XCOM ซะมากกว่า แต่องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่สนุกใน XCOM มันก็ไม่ได้มาอยู่ในนี้ทั้งหมด แถมความ brutal ความโหดเหี้ยมอย่าง Darkest Dungeon มันก็ยังไม่ค่อยแสดงออกให้เห็นตามที่กล่าวไว้เท่าที่ควร สิ่งที่ดีของ Shardpunk: Verminfall ก็คือ gameplay ที่สนุกในลักษณะของ XCOM นั่นแหละ น่าเสียดายที่เกมไม่ได้นำเสนอให้เราได้ผูกพันกับตัวละครในกลุ่มเท่าไหร่นัก เราจะได้ค่า EXP ในการที่จะมาใช้อัปเกรด skill ตัวละครในแต่ละจบด่าน แต่เราจะไม่สามารถปรับแต่งส่วนอื่นๆได้เหมือนกับใน XCOM ส่วนของ Darkest Dungeon เอาเข้าจริง ตลอดการเล่นมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงความตื่นเต้น ความเร้าใจในระดับนั้นเลยสักนิด แม้ว่าเกมจะพยายามนำเสนอรูปแบบที่ให้ผู้เล่นได้ทดลอง ได้เล่นซ้ำๆ ทั้งจากด่านที่สุ่มและตัวละครที่หลากหลาย แต่มันก็ยังไม่ได้ดูขัดเกลาให้ดีเท่าไหร่นัก สิ่งที่ทำให้เสียดายที่สุดก็คือธีม steampunk ของเกมที่ไม่ได้ถูกนำเสนอให้น่าสนใจพอ แน่นอนว่าเหล่าตัวละครทั้งการแต่งกายอาวุธ มันถูกออกแบบมาจากไอเดียของ steampunk แต่ในส่วนของฉากส่วน cutscene มันกลับไม่ได้ถูกนำเสนอออกมาให้เห็นเท่าไหร่นัก คือฉากแต่ละส่วนมันแทบจะเป็นโลกธรรมดา ไม่มีความเป็น steampunk สักนิด เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงองค์ประกอบการ interact กับฉากที่เกี่ยวกับ steampunk เลย ตัวละครในเกมนั้นมีค่อนข้างหลากหลาย แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไป ในตอนแรกเราจะมีตัวละครให้ใช้ได้แค่ 3 ตัวเท่านั้น ส่วนที่เหลือเราสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมได้จากการเล่น ซึ่งเป็นโมเดลการออกแบบที่น่ารักมาก ไม่ใช่อยากได้ตัวละครก็เชิญซื้อเพิ่มเป็น DLC แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ตัวละครที่ถูกออกแบบให้หลากหลายให้เลือกใช้นี้ มันไม่ได้มีการ interact ภายในกลุ่มเลย มันจะดีกว่านี้มากถ้าแต่ละตัวละครมีชีวิตชีวา มีลักษณะนิสัยให้เรารู้สึกอินกับแต่ละตัวละคร และความสัมพันธ์ที่เกิดระหว่างเกมมากขึ้น เพราะที่มีอยู่ในตอนนี้มันก็เป็นแค่ dialogue โง่ๆแบนๆ ไม่ได้มีความลุ่มลึกทางเนื้อหาอะไร ในส่วนของสภาพแวดล้อมมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่างและหลากหลายเท่าไหร่นัก อาจจะเพราะโทนของเกมและสไตล์การนำเสนอ ซึ่งเอาจริงๆก็ยังพอให้อภัยได้ แต่ที่ให้อภัยไม่ได้เลยก็คือลักษณะของภารกิจที่ออกแนวซ้ำซากแบบสุดๆ มันเป็นการเดินจากซ้ายไปขวาเพื่อหาบังเกอร์ ซ้ายไปขวาหาบังเกอร์ วนไปวนมาตลอดการเล่นซึ่งมันจะถูกยกเว้นก็เพียงไม่กี่ด่านที่เป็นด่านสำคัญหลักของเกม ซึ่งตรงเนี้ยเป็นข้อเสียที่แย่มากๆ ปัญหาอีกอย่างที่ทีมพัฒนากำลังแก้ไขก็คือความ balance ของเกม ซึ่งตัวละครบางตัวตอนนี้มัน OP มาก คือมันแทบจะเป็นจอห์นวิกในโลก steampunk อยู่แล้ว skill เดียวเก็บได้แม่งทั้งปาร์ตี้ของไอ้หนูแต่ปัญหานี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงมากนัก เพราะทีมพัฒนาเกมก็รับรู้และกำลังแก้ไขอยู่ในปัจจุบัน มาดูข้อดีของเกมกันบ้าง ใส่มาซะยับเหมือนเกมไม่ดีไปแล้ว Shardpunk Verminfall เอาจริงๆมันก็เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แม้ว่าทีมงานจะบอกว่ามันคือ XCOM บวก Darkest Dungeon ตั้งแต่หน้าร้านขายเกมก็ตาม การวางแผนในแต่ละ turn เราจะต้องดูลักษณะความสามารถของตัวละครในทีม ว่าใครควรจะอยู่จุดไหน ควรจะทำอะไร ซึ่งยิ่งเล่นบทบาทของแต่ละตัวละครก็จะยิ่งชัด จากทั้งการเรียนรู้จากผู้เล่น และจาก skill ของตัวละครในเกมที่ค่อยๆถูกพัฒนา เกมจะมีองค์ประกอบของความเอาตัวรอดค่อนข้างสูงในช่วงแรก ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่าจะยังไง จะเอาตัวไปเสี่ยงเพื่อคุ้ยหาของเพื่อมาพัฒนา เพื่อหายารักษา หรือจะไม่ขอเสี่ยงแล้ววิ่งไปที่บังเกอร์เพื่อผ่านด่านมันไปเลยดีกว่า หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่อยู่ในบังเกอร์ เราก็จะได้จำนวน turn ในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรในนั้น จะรักษา จะพูดคุยเพื่อกระตุ้น จะพักผ่อน หรือที่หนักที่สุดก็คือ แต่ละตัวละครใกล้จะขิด พร้อมเจอยมพบาลกันทุกคน แต่ยารักษามันดันมีอันเดียว ทำให้เราต้องตัดสินใจว่าจะให้ใคร เพื่อให้ตาต่อไปมันมีโอกาสอยู่รอดสุด น่าเสียดายที่ curve ความยากตั้งแต่ต้นเกมจนจบมันไม่ balance ดีเท่าที่ควร เพราะหลังๆเราจะไม่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไป เราจะมั่งคั่งร่ำรวยทรัพยากร ทั้งจากการเก็บสะสมและจาก skill ตัวละคร ทำให้เราไม่ต้องแวะเก็บอะไร ทุกคนมีกินมีใช้อย่างกับพระราชา ข้อดีอีกอย่างที่ทำให้เกมนี้สนุกก็คือ ความตื่นเต้นเวลาที่ไอ้พวกหนูมันโผล่ออกมาเป็นกองทัพ แล้วเราต้องมาวางแผนจัดการวางตำแหน่งตัวละครให้เหมาะสม เลือกตำแหน่งให้ดี Overwatch แล้วยิงเด็ดหัวมันทีละตัว มันเป็นอะไรที่โคตรม่วน จากที่เราเหมือนจะโดนล้อมโดนลุมแล้วไม่รอด แต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นมาได้ด้วยการวางแผน สรุป Shardpunk Verminfall เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่ง มันมีองค์ประกอบของความสนุกที่ผสมไปกับการออกแบบที่ยังไม่สุด หรือยังไม่ได้ถูกเหลาให้ดีเท่าที่ควร แต่เกมก็สามารถให้ประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้เล่น และสามารถนำเสนอความสนุกในรูปแบบของเกม Turn-Based Tactics ที่ผสมผสานกับความตื่นเต้นได้อย่างน่าสนใจ ตัวเกมมีราคาที่โคตรถูกเมื่อเทียบกับเนื้อหาที่มี ประกอบกับทีมพัฒนาที่ใส่ใจ และรับฟังปัญหาเพื่อวางแผนการอัปเดตในอนาคต ก็ยิ่งทำให้ Shardpunk Verminfall น่าสนใจ และควรค่าแก่การลองสำหรับแฟนเกมแนวนี้ และนี่ก็คือรีวิวเกม Shardpunk Verminfall จาก an0nyme0w เกมรีวิว ถ้าคุณมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะสำหรับเนื้อหาการรีวิวและการพากย์ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วครับ